เรื่องเล่าสุดอาถรรพ์ของสะพานเฮี้ยนในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในประเทศไต้หวัน ที่ใครหลายคนเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง ไม่ว่าใครก็ตามที่จะพยายามลองดี แต่กลับต้องมีอันเป็นไปทุกราย The Bridge Curse ฉายปี สองพันยี่สิบ สะพานอาถรรพ์มีเรื่องเล่าอาถรรพ์คือ มีนักศึกษาสาวคนหนึ่งที่รอคอยคนรักที่สะพานแห่งนี้ แต่เธอกลับถูกชายคนรักทิ้งให้โดดเดี่ยวไม่มาตามสัญญา จนเธอต้องตรอมใจและฆ่าตัวตายโดยการกระโดดน้ำที่สะพานแห่งนี้ และหากใครเดินขึ้นสะพานโดยที่นับขั้นบันไดเกิน สิบสาม ขั้น ก็จะต้องมีอันเป็นไปหรือหากใครในขณะที่ขึ้นสะพานแล้วหันหลังกลับจะต้องมีอันเป็นไปเช่นกัน หนังเล่าเรื่องว่าคืนวันหนึ่ง กลุ่มนักศึกษาชายหญิงรวมกันห้าคน เตรียมจัดงานรับน้องในตรีมงานล่าท้าผี โดยใช้เรื่องเล่าสยองขวัญในรั้วมหาวิทยาลัยของตนเองเป็นฉากหลัง โดยเฉพาะเรื่องเล่าสะพานอาถรรพ์อันเลื่องชื่อ นักศึกษารุ่นน้องจะต้องมาทำภารกิจพิสูจน์ความกล้า เดินข้ามสะพานและขึ้นบันไดตอนเที่ยงคืน แต่กลุ่มเพื่อนทั้งห้าคนนั้นกลับไม่เชื่อเรื่องเล่านั้น แกล้งหลอกกันจนเจอดีซะเอง เช่น เจอผีหลอกในห้องน้ำ เจอผีหลอกในห้องควบคุมกล้องวิดีโอแบบไม่ทันตั้งตัว และเจอผีหลอกแบบต่างๆนานา นั่นคือครั้งสุดท้ายที่ใครหลายคนเห็นกลุ่มนักศึกษานี้ ซึ่งทุกคนนั้นล้วนแต่ตายอย่างสยดสยอง มีการพบชิ้นส่วนนั้นกระจายไปทั่วมหาวิทยาลัย และเมื่อเวลาผ่านไปห้าปี เรื่องเล่าสยองขวัญนี้ก็โด่งดังไปทั่วประเทศ จนทำให้นักข่าวสาวจากรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่ง มาทำสกู๊ปพิเศษเกี่ยวกับสะพานอาถรรพ์แห่งนี้ กับเรื่องราวที่นักศึกษาตายไปทั้งห้าคน แต่กลับกลายเป็นว่าเธอจะต้องมาเผชิญกับอาถรรพ์คำสาปสยองขวัญแห่งสะพานนี้ เธอจะล้างคำสาปอาถรรพ์สะพานนี้ได้หรือไม่ สามารถติดตามรับชมได้ทาง Netflix ครับ ทีมสร้างหนังสร้างกระแสโดยการเปิดกล้องถ่ายทำในวันเปิดประตูผี หรือการปล่อยผีในช่วงเดือนกรกฎาคมในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งตรงตามปฏิทินของชาวจีน ซึ่งชาวจีนเชื่อว่าจะเป็นช่วงที่ยมโลกนั้นปล่อยดวงวิญญาณออกมาอยู่บนโลก เพื่อมาขอส่วนบุญส่วนกุศลญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งดูไปแล้วก็เหมือนกับเทศกาลสารทเดือนสิบของไทยนั่นเองครับ มีการโปรโมทว่าจะใช้ตำนานที่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง รวมถึงการถ่ายทำในสถานที่จริง จึงทำให้เกิดการคาดหวังจากคนดูชาวไต้หวันว่าหนังผีเรื่องนี้จะสร้างความน่ากลัวและความสยองขวัญให้กับหนังเป็นอย่างมาก และเมื่อหนังเริ่มเข้าฉายในปี สองพันยี่สิบ ก็สามารถสร้างประวัติของวงการภาพยนตร์สยองขวัญไต้หวันได้อย่างทันทีครับ หนังทำรายได้ สอง สัปดาห์แรกถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทไทย แต่น่าเสียดายมากครับ ที่หนังนั้นดันเลือกมาฉายในช่วงที่เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ลุกลามไปทั่วโลก หนังจึงไม่สามารถสร้างรายได้ไปมากกว่าที่ควรจะเป็นครับ ส่วนในด้านความรู้สึกหลังดูหนังเรื่อง The Bridge Curse นั้น เป็นหนังผีที่แทบจะไม่เห็นผีเลยครับ แต่เขาฉลาดพอในการสร้างบรรยากาศ สร้างความหลอกหลอน และดึงเอาอารมณ์ความน่ากลัวของคนดูได้มาแบบเต็มๆเลยครับ โดยเฉพาะการสร้างความอึดอัด กว่าผีจะหลอกแต่ละครั้งก็บิ้วอารมณ์คนดูจนบิดไปบิดมาครับ ใช้ความมืดได้เป็นประโยชน์อย่างดี เรียกได้ว่าบรรยากาศนั้นกลายเป็นตัวเอกของภาพยนตร์ได้เลยครับ ในด้านการดำเนินเรื่องนั้นก็น่าติดตาม มีเนื้อเรื่องเข้มข้น มีเส้นเรื่องให้คนดูได้หยิบจับไม่น่าเบื่อ มีการแบ่งเรื่องเป็นสองส่วน ส่วนของอดีตคือเรื่องราวของนักศึกษาทั้งห้าคน กับการเผชิญหน้าเรื่องราวอาถรรพ์ของสะพานผีสิง และทำให้เห็นว่าแต่ละคนนั้นตายอย่างไร ส่วนในเหตุการณ์ปัจจุบันนั้น เป็นการสืบสวนสอบสวนของนักข่าวสาว ที่ทำให้เรารู้ว่าเรื่องราวของตำนานอาถรรพ์นั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ ซึ่งการตัดสลับไปมาระหว่างอดีตกับปัจจุบันนั้นทำให้คนดูไม่น่าเบื่อครับ แต่ก็มีข้อเสียคือทำให้อารมณ์ในการดูนั้นไม่ต่อเนื่องเท่าที่ควร จังหวะที่ผีหลอกหรือจังหวะดึงอารมณ์สยองขวัญ แทนที่มันจะดำเนินไปแบบขั้นสุด ก็ถูกเบรกด้วยการตัดสลับไปมา จึงทำให้ดูแล้วไม่ค่อยต่อเนื่องมากครับ โดยรวมแล้ว The Bridge Curse สนุกใช้ได้เลยครับ ใครที่ชอบดูหนังผีก็คิดว่าน่าจะไม่ผิดหวังครับ ได้รับรู้ตำนานผีในมหาวิทยาลัยของประเทศไต้หวัน แล้วก็ลองเอามาเปรียบเทียบกันดูซิว่า ความเฮี้ยนความสยองขวัญเรื่องเล่าในมหาวิทยาลัยไทยนั้น กับเรื่องเล่าความสยองขวัญในมหาวิทยาลัยไต้หวันนั้น เรื่องไหนน่ากลัวกว่ากัน ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงให้คะแนนความชอบ The Bridge Curse คำสาปสะพานเฮี้ยนเอาไว้ที่ เจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ก่อนจะจากกันไป ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ